เอานี่ละน้องพี่น้องเพิ่นก็ยังว่าหมอลำหน่อยห้อยหมอลำใหญ่ บ่ว่าหมอลำมาใดก็ตามสร้างเฮียนมีพอก็มีคู่ยกอ่อย่อคู่ผ่านพ้นไปเกินหันสูงลงหันต่ำหันหน่อยหันใหญ่หมอลำหน่อยหมอลำใหญ่ก่อนอื่นก่อนไก่สิบนิ้วอันกุลูกิรีของหมอลำผู้ไส้นี่ก็สิกุลูกิรีเก็บบักพี่หลาย ช่วงนี้งานหลายได้ยุคโควิดเฮา ขอกราบขอบายยังเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง พร้อมทั้งอีเมกำนันท่านผู้นำชุมชนบ่อนสิลืมบ่ได้คือคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เป็นศรัทธากระทั่งบ่ายพี่น้องผู้มาฟังลำฟังลีด บ่ายทั้งน้องทั้งพี่เฒ่าแก่ขุนสารบ่ายครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกโลกบ่อนใดบ่บ่ถือกะอย่าเป่านินทาเด้อแม่เพิ่นก็ยังมาธรรมดาสีขานิยมพานนักปราชญ์ยอมหลงหงคำถือบวงบาทบาโตฉลาเขานั้นพแนงแหลมคุณลัดดาบันสาวหมอลำหูตันลัดดาบันสยพัก ผัวป๋าแต่สี่ปีที่แล้วว่าท่านได้ไม่อยู่ เจ้าไหนเสียวไม่เถ่าทากินลาบเสียนอยู่เลย บ่ได้แล้วเนาะยุคโควิด เขาว่าเขาสิมาแต่งเขาหลุดคาดองหลายเขาลบมาแต่งจอย เอานี่ละพี่น้องเพิ่นว่ามื้อนี้คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธาเฮาได้สร้างนำกระทำบุญได้สละลงทุนเป็นเงินหลายหมื่นบริขารอื่นๆก็มีมากเหลือหลายทั้งลูกสาวหลานสายพร้อมใจมาซอย ยากดีบ่แม่นของคอยดื้อซื้อบาศรัทธาซื้ออันนี้ได้มาหมายถึงความเสื่อเสื่อบายังโลแม่เสื่อบาบาปมีจริงบุญมีจริงเพิ่นก็ยังว่าบาปนี่มันเป็นทุนบุญนี่เป็นกำไร บุญเป็นของสดใสสีขาวสะอาดบาปเป็นธรรมชาติมีสีกำสีดำเพิ่นก็ยังบาได้แม่เพิ่นว่าไผทำดีได้ดีมีสีสดเสื่อน บางคนยานเต็มได้ลื่นทานแบบอาศัยบ่แม่นทานอะไรทานใจบ่เจียมเถียงยังอวดหมู่เพื่อนคุยหมู่ว่าโต ผู้จังสันจังสันก็มีอยู่ถมถีบ่ได้บุญดอกเด้อท่านหาส่วนแบ่งท่านแบบหนึ่งคือศรัทธาหัวเตาบ่ตั้งใจท่าน ท่านแบบหนาบ่บานลูบลูบโพโพท่านออกไปแต่ละครั้งทั้งพร้อมดอกจมน้ำท่านแบบนี้บ่เป็นท่าพ่อเม็ดผมเคยเห็นมาหลายบ่ตื้มเติมความเบาแต่พ่อแม่ของเฮาผู้จัดงานมือนี้บ่คือผมว่าท่านโดยใจศรัทธาบริสุทธิ์ผ่องแผ้วคือแก้วดอกหน่วยงามเขาและนำโภชนาอาหารท่านได้ความจริงใจโอบอารีพร้อมคนใจกว้างอวดปวงส้นสมเสือนงานกะสวยลาบเลือนลาบุญคำลำสู้บุญทรงอยู่เจริญลาบเหลือยศปรากฏน้ำลือซาซาลือถือหน้าศาสตร์สีมาคงสีเนาในห้องสะบันพ้องถึงแทนแดนสุขขีบ่มีบอนโศกเศร้าอ้อยแรงเศร้าดอกอยู่เย็นละเป็นพอในพลาซอยน้ำสู้อานิสงส์ทางมวลซอยแปลงปุญยอมมีคนล้อมสนมในเป็นหมื่นอายุยืนบ่เท่าสวรรค์ยองว่าสวยว่าสวยสวรรค์ยองว่าสวย จะบ่ลงแค้นเพิ่น <laughs> เอานี่น้องพี่น้องเพิ่นว่าการทำบุญนี่เพิ่นก็ยังว่าทานังมีปริสุทธังอาสาบะขยังว่าหังโหนตัวอาณาถเกกาลีซึ่งแปลว่าของท่านนี้บริสุทธิ์ผุดผ่องสถาพวกพี่น้องได้ทำสร้างแม่นก่อบุญ ไว้แค้นแม่หมอ <laughs> ไว้นี่เอาทั้งปลายมันสั้นลงเอาเงามันสั้นขึ้น เอามื่อนี้อีพออีเมเฮาได้ทำบุญกองบวชนะครับเบาสุพอสุเมเฮาฟังมื่อนี้ยกแรกฟังล่ำซะก่อน ยกสองจังฟังเพลงยกสามจังสิ่งจังเจ้าจังฮอนจังสัก เออกันจ้างสองคนนี่อย่าเกินภาษีได้ฟังได้ได้อยู่เพลงหนึ่ง ผมอ่ะอืมนะได้อยู่เพลง อ่ะเดี๋ยวฟังล่ำเบาสุพอสุเมเฮาฟังเรื่องบุญบวชผู้ลังคนไปงานบวชไหลหมองไหลบอน ผู้ลังคนเคยฟังละละบ่ล่ำดีก็นี่ก็มีผู้งามผู้รอก็นี่ก็มีแต่ว่ามื้อนี้ฝากมาในเด้อศอกลืมน้อยหนึ่งครับ ศอกลืมหัวใจน้อยหนึ่งตั้งหายใจนดนตรีเศร้ามีแห้งกินเขาจะข้าวครับ โอ้ย พระลา น้อย แม่นบ่ลายสีไม้ไม้โอ้ยโอ้โอ้ย ละนาม นี่น้อเมียเพิ่นจังบาบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่วันแยกออกได้เจ้าคือไม้ ดอกผากลาง ตามคำพี่เพิ่นเก้าอ้างเพิ่นได้เล่าสอนมาทานได้บุญผลามากมายโนหลายหลนขึ้นกับคนท่านสั่งสิท่านยังก็แล้วแต่ อีพ่อเอ๋ยอีแม่เอ๋ยก็ได้บุญนอแท้แท้กันเฮาได้แม่นแต่งทานละคือจังพ่อแม่เฮาทำมือนี้นั่นเป็นบุญกองบวชพระสงฆ์สวดอยู่บ้านสะบันป่าเพิ่นรับรองเพิ่นทำได้ถูกต้องบวชลูกหลานเลนถือว่าเป็นมงคลบวชตนหรือสาวบ้านบริขารครบถ้วนถ้าใบท่านทุกส่วนบอสร้างคืดบอสร้างตื่นไว้ใจตั้งแม่นตัวบนโอ้ยนี่น้อแม่บวชลูกผู้อื่นพุ่นได้บุญบ่หรือยังฟังหมอลำไหลคนบ่เห็นน้อเขาเอาบวชลูกเขามันได้อานิสงส์จากหอ ได้อีหลีอยู่บ่หลายน้อยสำไหนนี่น้อเมเพิ่นบาบวชเป็นเน้นนั้นได้เพียงแค่ดอกสิบสองของผ้าเหลืองเป็นเน้นบ่ไปพอดี บวชพระมีเพียงครั้งเอาเลยยี่สิบสี่เมียบวชผัวนี่กุศลล้นแม่นเดือนเดือเมื่อนี้เมียบวชผัวได้เมื่อนี้ แม่นนั่นเด็ใส่ละ นั่นเด็ไปสละไม่ออกคำไปสละ ผู้คำวัดคำว่า เมียบวชผัวนี้กุศลล้นแม่นเดือนเดือกุศลแพ้เอื้อเฟื้อหกสิบสี่กาบเดือผัวบวชเมียคือกันตั้งแต่เล่นเห็นพอละผู้มีใจใส่รวมนำโหได้เพียงสี่ เจตนาเพื่อนมีคุณความดีที่สร้างหลังไทยแม่นสู่ตอนตั้งแต่ตากแดดห้อนได้เสาห่มลมเย็นบุญเป็นของข่าวนวลส่วนตนนอทำไว้ โลกไผเขาห่มผ้ากาสาจีบอนห่มโลกเพิ่นสมยกยองของเขาศาสนาลูกไผเขาห่มผ้าถือว่าได้ทำดีบวชมันมีหลายอันแบ่งปันเอาไว้ละคือจังเพิ่นมาไว้คือบวชลับบวชล่องบวชของประเพณีบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสู่บวชสนุกพอเพื่อนบวชเปื้อนศาสนาละพันละนาเอาไว้ ในหลักธรรมดอกขึ้นบา ของพระศาสนา สร้างกองบวชขึ้นได้ กุศลล้น แม่ลื่นไหลเด้อคุณยายโอ้ยโอ้โอ้ ยละนาม บอกแล้วแต่ดวกเด้อแม่เด้อเอาโหลดก็ได้คัสันเอาแต้งมาลูกจะเอาเธอเดียวเลยสาธุเด้อมือนี้เจ้าภาพศรัทธาเฮาสาธุเด้อพ่อแม่ท่านมือนี้ให้มีเตเด้อความสุขก็มาถือเกือบปานย่านเสียเถอะเจน ปัญหาไปวัดย่านเกือบเสีย ลบมาพอได้บ่อวัดเลย ย่านถ้าเกือบเสียแล้วเบิ่งถวยวัดเต็มเฮียนอยู่ บ่แม่นบ่อวัดได้นี่บ่อส่องแล้ววะ ใส่บ่อส่องไปซะน่ะ เอาสาธุเด้อพ่อแม่ท่านมือนี้ให้มีแต่เด้อความสุขอันตรายภัยถูกอย่าเบียดเบียนมาเบียนไก่สิ่งเจ้าทำบุญใบเป็นบันดาลให้ม่านหางสิ่งเจ้าทำก่อสร้างให้บุญคำเบเลื่อมงำละแม้นว่าเจ้าสิมุ่งประสงค์สิ่งแนวใดความเรื่องไงครับ ขอเพลงมวลมวลนี่ละยากก็ขอเพลงก็ห้องบ่ได้อีก ครับ ขออยู่ด้วยคนได้ไหมเพลงไผเฮ้ย ครับ บ่ได้ดอกเพลงนั้นเปลี่ยนแผ่นซะเด้อพีแผ่นมันขูดละเพลงนั้น ครับ ได้ครับ เพลงสิงสิงเนาะได้ครับสบมยหอไม่ใช่แย่หีนะจะพูด อย่าห่วง สาธุเด้อพ่อแม่ท่านเมื่อนี้ให้มีแต่เด้อความสุขอันตรายภัยทุกข์จะเบียดเบียนมาเบียนไก่สิ่งเจ้าทำบุญใบเป็นบันดาลให้ม่านหางสิ่งเจ้าทำก่อสร้างให้บุญคำไม่เหลื่อมงำและแม่นว่าเจ้าสิบงประสงค์สิ่งแนวใดให้สำเร็จลงไปสู่ประการเด้อทานขันเจ้าท่านไปแล้วหายไหลขึ้นไหลกว่าเก่าเต็มกระเป๋าคือหยัดใบเงินใบแบ่งได้ยัดหมอนมาระบบพระเวียนเฮา หรือจะข้าวบ่เอาจะสิให้คุณระดาวันยกออกก่อนที่จะก่อนสองก่อนซะก่อน เอาลอง เอาขี้นี่ด้วยแล้วคนเสียงสูงอยู่ ขี่ลุดปิดออกเลยได้เลย อี เอ็ม บอก ได้ให้คุณระดาวัน
อ่ะขออนุญาตลองอีกสักก่อนซ้ำอาจารย์ดนตรีกินข้าวเศร้าแล้ว
ครับ
โอลีลาวตากะเล่วดีเนาะ จ้ามามา
เอาตัดสิผ้ากูเปลี่ยนท้องว่าไปเลย
จ้าเดี๋ยวหนูจัดให้อ่า ก็ได้เป่าเอง ผู้จัดการไปใส่สันขึ้นมาค่ำมีพ่อแม่เพิ่นกินเขาอยู่ อยู่อยู่บ่อ้าวหลงตาเด้อนี่ หลงตาเด้อนี่ จะไหนจะเอาตาหน่อยมาตั้งเฮี้ยงกันมันหลงตาได้นี่ โอ้โหย โอ้ย ละน้อ น้อง ฟังเสียงแขนมันใจแขนใจหอยดังเป็นเสียงพอยพอย มีเสียงน้อยแก้มเสียงยายมาลับเอาพระเวทนะเพื่อนได้ มาแล้ว มวนจับจิตจับใจ สาวหมอลำอดบ่ได้ จนลงโอ โอ้ใส่แขนจนลงโอ โอ้ใส่แขนหน้าแฟนนางเอ้ยเอ้ยนอ ละนาม แล้วเบิดแต่ลำทางสันหันหัวก่อนย้อนเปลี่ยนอาจารย์เขียนขีดเต้นแถมไทยจังแม่นลายลองพอห่างพอไม้เนลูกอ่อนนอนหนาวสินใส่เร็วกับอาโหทาลมดินนอดังอคู่รู้กับนางอัวพันพัวอกแตกแหลงนางไอกับผ้าแดงพังขี้บูแผ่นพื้นตีแย่งแข่งผู้สาวกาลเกตทอนเท้าหักอ่อนมาลีจัน พันพยองทั้งบุญห่างยนกะตำตองลองคงของจนว่าล่อนลำเปล่าน้ำไหลยาว ฝ่าห้องตึงห้องเต้าฤดูกาลโยกใหญ่ปลายบันแต่ลองการยังแต่สังขารคอนฟังก่อนลานสิลองไขตำของธรรมพระเจ้าตัดสรู้สู่ประการอรุเวทนาสัญญาวิญญาณสังขารนี้ร่วมกันเป็นธาตุสีสัตว์บุคคลตัวตนเล่าเขาโมนี บ่เป็นมันว่าแก่นสารเกิดขึ้นมาแต่ที่ต้นแปรก่อนบันก่อนเครื่องแตกสลายบันทายคือขึ้นไตสะพานอาทิวนุปัสสนาญาณศาสดาเห็นแจ้งว่าสังขารของบ่เทียงของน่ากลัวน่ายานเล่าทานให้ไตตองพวกพ่อแม่เด้อพี่น้องให้ฟังลองสังขารมนุษย์ในสงสารบ่เทียงทำคือน้ำพาสัมมาเพิ่นเวียนขามสงสารให้มุมฟังโอคะสาระของโมนีนี่มุมหักก้องตามเกิดมางามมาได้เป็นของธรรมชาติกุศลธรรม มาเสมอหน้าซ้ำกันไผสิฝันเอาใดคือเบือออกศูนย์สี่ สื่อเอาเด้อพี่น้องพ่อได้รุ่นอยู่ดอกเขาส่งสีมาอยู่ดอกงวดนี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ <laughs> ไผสิฟันเอาใดคือเบื่อออกศูนย์สี่แม่ยายมีถือแปดร้อยตัวคอยถือหมื่นสองของโมนี่ก็ล้วนแต่เป็นตัณหาว่าเสี่ยวไปนำบาเถื่อเมื่อเมืองฝ่าหาวิชามาหุ่มคุ้มเฮา ให้มิตรมีคิดที่ที่คิดที่ที่เบิ่งก่อนหาหลวงป่าเจ้าญาลานตลอดเฮือนและบ้านที่อยู่อาศัย เพพังไปชำรุดดังเดียวบ่มีเหลียวแต่สีเขียวสีแหล่ยังตกเป็นสีไม้ แม่นอยู่บ่ละพ่อใหญ่ซุ่มเขาไขเสือผ้าเว้ามางองอมชะงนประสาคนเฮานี่สังขารดอกปรุงแต่งขอโทษเด้อพ่อลุงเอ๋ยบัดใหญ่มามันกะแข็งเท่าละอ่อนอ้อยซอยปีงน้อยกะบ่ปานจังว่าสังขารนี่มีสองอันละเพิ่นว่าหนึ่งคือบุญญาติสังขารสองอาบุญญาติสังขารนี่ใจของแลวางขันเพมังมุนพงตกลงไปในพื้นปัตตภีเป็นเหตุปวกแกงบ่เป็นคือหยวกใส่ปลาขาวขี่กลางป่ายางพันแม่แนวมันเป็นจังสีแล้วมันเป็นจังสีแล้วพระองค์เทเทศนาเพิ่นในหาเสบียงตีดบาดเถื่อเมื่อเมืองฝ่าเงินตาของหาได้แพงหลายปวกสิคาบบาปกับบุญของโมนี มีไว้อยู่ประจำขั้นไผ่ทำไผ่ใดไผ่กินผู้นั้นอิ่มขั้นผู้มักเส้นเวิงทางเลี้ยวกะหากมีจังว่าสังขารนี้ปรุงมาประดับโลกหน่อยกะวิโยกย้ายตายเคียงโลดบ่เหลือถ้าผู้ใดสร้างน้ำทำบุญ ไปเด้อละพ่อไปจ้างหนูมาลำไปเด้อละแม่จ้างไอ้ายลักพ้นมาลำจ้างระเบียบเศร้ามาลำฉลองงานให้หมู่เจ้าหอดย่ำเศร้าละใจเงินเกินว่ามันสนุกล้นคนมาฟังนั่นขับข้าง บัดเธอสังขันฟังบุญเธอนั้นเด้อเธอนี้เด้อเธอนี้ สีน้ำสี สู่สวรรค์สีน้ำสีสู่สวรรค์สาธาเอยโอ้ยนอ ละนาม เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนบางอันลองสังขารลอง